โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ เอ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันนี้วันที่สิบ น่าจะสิบป่ะ สิบกันยายน สิบอ่าใช่สิบกันยาสองห้าหกหก ก็สั่งของมาจาก อืม โฮโค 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 นะ โฮโค Official เป็นหูฟังนะครับ สองอัน อ่าก็ตามสภาพ ที่ต้องถ่ายคลิปเพราะว่าสภาพเป็นอย่างนี้ เห็นปะ นี่มาจาก ขนส่งไม่รู้ว่ามัน บุบมาจากตัว คนที่ส่งมอเตอร์ไซค์หรือว่าบุบมาจากขนส่งรถใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจก็ตามสภาพดูนะ บริษัทอะไรก็น่าจะรู้นะ <laughs> สั่งจาก Shopee นะครับ แต่กล่องนี้ ถือว่าโอเค ไม่ได้ขนาดนั้นนะ โอเค มาตรวจสินค้ากัน ตรวจสินค้ากันดีกว่า โอเค โห คือไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้เลยเว้ยดูดิ ดู ดูสภาพกล่อง มีการกระแทกก็ไม่ช่วยอะไรดู ดูนะ ขนส่งทำแย่มากครับ บริษัทอะไรก็ไม่น่าจะเห็นนะ แต่ไม่พูดแล้วกันว่าบริษัทอะไร ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ภาวนานะ ขออย่างเดียวคือ ข้างในจะเป็นไร ดูดิ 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 โคตรปวดใจ คือ ถ้าของข้างในไม่เป็นไรก็ดี แต่ถ้าของข้างในมันพังขึ้นมาเนี่ย ผมก็ ไม่รู้จะยังไงนะ มันรุ่นของข้างในกันนะ หักไหม อ่า สภาพข้างใน เห็นตอนไลฟ์นะครับ ตอนไลฟ์รู้สึกว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่า ลองใช้กันในออฟฟิศแล้ว เสียงมันไม่ delay เลยเว้ย เพราะปกติบลูทูธมันจะ delay ปะ เป็นหูฟังบลูทูธที่ค่อนข้างราคาถูกนะ อู้ น้ำหนักเบาด้วยนะ โอเค มันน้ำหนักเบาก็เบาจริงครับ เสียงจะดีไหมนี่ไม่รู้นะ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวสินค้า เป็นแค่การแกะสินค้าดูดิ เขาว่ามันพับได้ใช่ไหม พับไม่ไหว เนี่ย เป็น จะเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่า อืม ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวต้องไปดูวิธีแบบ อ่า พับ ไม่รู้มันพับได้จริงเปล่า ตัวนี้หรือว่าตัวไหนวะ มันพับไม่ได้หรอ ตัว ดับเบิลยู สี่หก อ๋อ นี่ไง แบบนี้ อ่า โอเค พับได้ โอ้ พกพาสะดวกแน่ ถ้าแบบเนี้ย มา เอาละ ถือว่าน่าจะรอด เราจะยังไม่เช็คคุณภาพสินค้านี้ได้เลย ดูกัน ผมไม่ค่อยมีความชำนาญนะ <laughs> โอเค ของแถมเป็น สาย เดี๋ยวสิ อ่า เป็นสายต่อแจ็ค ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็เป็น นี่ ตัวหัวชาร์จ โอเค แล้วก็มี การันตี นี่คืออะไรวะ โฮโคพาสล่ะ น่าจะเป็นของที่แบบการันตีว่าแบบมันเป็นของจริง มันเป็นมันต้องเป็นของจริงแน่เลย เพราะว่า นี่ เราก็เอาตัวนี้ไปลงทะเบียน ก็คือสแกนจากตัวนี้แล้วมันก็จะเช็คว่า อ่า เช็คลงทะเบียนตัว อ่า หูฟังตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขูดตรงนี้ออกแล้วก็ใช้โทรศัพท์สแกนเอา โอเค มันต้องเป็นของแท้แหละ เพราะว่า ผมสั่งจาก Hoco Official นะ ใน Shopee ถ้ามันเป็นของปลอมก็เกินไป <laughs> ของแท้แน่นอน ราคา สองร้อยกว่าบาท สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ถือว่าค่อนข้างถูกนะ ถ้านับ คือผม ผมจะบอกว่าผมใช้ตัวนี้อยู่ ผมแจกให้ นี่มันมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นตัวนี้แหละ ผมสั่งตัวนี้ แต่ <laughs> คือมันหักครับ ปัญหาคือมันหัก ผมเลยสั่งมาใหม่ ทีเนี้ย ตอนที่เขาไลฟ์อ่ะ มันเขาป้ายยาตัวเมื่อกี้ไปเนาะ ผมว่าเออมันน่าสนใจ เพราะว่า มันน้ำหนักเบา ผมก็อยากลองว่ามันเป็นยังไง ส่วนตัวเนี้ย ผมว่าตัวเนี้ยโอเคเลย ก็คือราคาก็สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท ก็ถือถือว่าราคาดีนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกหูฟังแบบ สองสามพันที่เป็นหูฟังบลูทูธมันจะดีกว่าไหม ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่า แต่ด้วยความที่เรามีงบตอนนี้ก็ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ เราก็ต้องซื้ออันที่ถูกไว้ถูกต้องไหมล่ะ เราไม่สามารถที่จะซื้อหูฟังที่มัน แพงได้ครับ <coughs> โอเค ต่อไป เป็นอีกกล่องนึง กล่องนี้ถามว่าบุบไหม ก็นิดหน่อย หรือว่าโอเค แต่ผมก็ค่อนข้างโกรธหน่อยนะ คือบริษัทเนี้ยหลายรอบแล้วอะ เข้าใจป่ะ ผมไม่รู้ว่ามันบุบมาจากที่ไหนเว้ย แต่ที่แน่คือมันมันบุบอะแล้วมันมีความเสี่ยงว่ามันแบบ สินค้าจะพังเสียหาย ทีนี้ ร้านค้าก็ต้องมานั่งเปลี่ยนสินค้าให้เรา โอเค กล่องนี้ปกติครับ อ่า นี่ไม่ใช่การรีวิวนะ นี่มันเป็นแบบ แค่คลิป แกะกล่องเพื่อเช็คความถูกต้องแล้วก็ เช็คว่าสินค้าที่เราได้รับนั้นมัน โอ้กล่องสวยว่ะ คือจำไม่ได้แล้วตอนที่กล่องผมซื้อมันแบบนี้อยู่ คือไม่คือแบบนี้อ่ะคืออันนี้แหละ แต่ว่ามันไม่หักแค่นั้นเองเข้าใจป่ะ โอเค โอเคสักครู่นะ อุ้ย เดี๋ยวถ้ามีตังค์ถ้าถูกหวยนะเดี๋ยวผมจะซื้อ หูฟังสามสี่พันนะ ซื้อมาใช้เลยเพราะผมเคยใช้อยู่ แต่เป็นแบบหูฟัง in-ear แบบ มีสายไง แต่ต้องยอมรับว่าสิ่งไอ หูฟังนั้นคือดีจริงมันเป็นหูฟัง gaming ของ Razer นะครับ มันอ่านว่าเลเซอร์หรือลาซอวะ <laughs> <laughs> น่าจะเลเซอร์แหละนะ ใช่ไหม คืออันนั้นอ่ะพันห้าร้อยกว่าบาท แต่ผมประทับใจมาก มันอยู่ได้นานด้วย แล้วก็ ที่สำคัญมันเป็นหูฟัง in-ear แบบมีที่เกี่ยวหูอะครับ มันไม่ มันไม่ตกง่ายนะ โอ้ย ออกยากแต่ว่า เออ โอเค อ่า เรียบร้อย โอ้ ได้เหมือนเดิม เป็น ตัวนี้ เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลย เป็นให้ดู จะบอกว่าใช้งานไม่ยากครับ ก็คือแค่ การตัดต่อนิดนึง หมายถึงว่า หมายถึงว่าเรา ถ้าเราไม่รู้เราก็ไปเปิดหาใน YouTube ได้ ใน YouTube มันก็มีวิธีใช้ ได้เหมือนกันเลย ได้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้ ลงทะเบียนตรงนี้ ของแท้ของเทียมมันเป็นตรงนี้นะครับ ของแท้ต้องมีตัวนี้นะ อ่า มันเก็บดูข้างในดีกว่า คือก็อยากใช้สีอื่นแล้วแต่แบบ คนมองแล้วมันดูไม่เข้ากับเราอะ สีชมพู สีแดง สีน้ำเงินอะไรแบบนี้ เอาง่ายๆ basic basic เป็นสีดำเลย ว้าว เหมือนเดิมเลย <laughs> แค่ไม่หักแค่นั้นเอง ตัวนี้มันจะหนักกว่านะ ความแตกต่างตัวนี้กับตัวนั้นเหรอ ตัวนี้มันสวยกว่า แล้วก็ผมว่าน่าจะใส่สบายกว่า เพราะมันมีตัวนี้ ฟองน้ำนี่เห็นไหม โอเค อุ้ย เสียวจังเลย โอเค เนี่ย พับได้ พับได้ พกพาสะดวก แต่มันใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้มันจะได้เบากว่า เห็นไหม เบา มีช่อง ตัวนี้ที่สังเกตมันไม่มีช่องนี้นะ เหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะแพงเพราะมันมีช่องนี้ ช่องที่ใส่ memory card ได้ ผมไม่รู้ว่ามันใส่ memory card เพื่ออะไร เพื่อฟังเพลงนี่เหรอ เหรอ ไม่รู้สิ อืม ถือว่าโอเคนะ ก็เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมเพราะว่าผมค่อนข้างถูกใจในตัวเก่าผม มันหัก ผมก็เลยซื้อใหม่เข้าใจปะ แต่มันใช้ดีนะครับ ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะ โอเค ถือว่าของวันนี้ครบเรียบร้อย ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ บ๊ายบาย